สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราอยู่ที่หาดคัมภีร์นะครับ ตรงปากชมนะครับ ที่ที่เราเคยมานะครับ ตรงที่น้ำแห้งนะครับ ตอนนี้เขาทำกำลังทำเป็นที่ท่องเที่ยวนะครับ ชื่อว่าชมวิวแก่งจันทร์นะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวพาไปดู ตรงที่เราพาทุกคนลงไปดูนะครับ นี่นะครับ เป็นจุดชมวิวเลย ตอนนี้ก็สวยงามมากเลยนะ เนี่ย ตรงน้ำไหลนะครับ ไม่รู้ว่าจะลงไปข้างล่างได้ไหมเพราะว่าเขากำลังก่อสร้างอยู่ เป็นจุดชมวิวเลย เนี่ย ตรงสปปลาวเนี่ยครับ ฝั่งตรงข้ามเนี่ย นี่นะครับ น้ำก็แห้งเหมือนเดิมนะครับ ไม่รู้ว่าจะลงไปดูน้ำแห้งได้ไหม ถ้าลงไปได้เดี๋ยวจะพาลงไปดูนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเอาบรรยากาศตรงนี้ให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวดูว่าทางลงไปจะลงไปได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรากำลังจะลงลงไป เดี๋ยวจะลงไปทางนี้ว่าลงไปได้ไหม เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ <laughs> มันสูงมากเลยทุกคน เนี่ย เนี่ย โอ้โอ้โอ้ได้แล้ว โอ้ลงไปได้นะครับโอ้เคยมานะครับ นี่นะครับทุกคน เรากำลังลงไปแล้ว เพราะว่าเขากำลังก่อสร้างอยู่ เป็นจุดชมวิว เดี๋ยวลงไปดูนะครับ ว่าบรรยากาศเหมือนเดิมไหมทุกคนถึงแล้วนะครับ มันเป็นทางลงไป เดี๋ยว
อย่าเหยียบริมมันนะ
เดี๋ยวจะพาไป ไปดู น้ำแห้งนะครับ น้ำโขงเหลือ
โอ้ทำไมแม่กระเป๋าตังค์มาด้วย
ไปกันเลยครับทุกคน วันนี้รับรองนะครับ ความนิ่งนะครับ <laughs> ไม่เหมือนรอบเกาะแน่นอนครับ นี่นะครับ โหแห้งเลย เดี๋ยวเราจะเดินไปดูตรงน้ำไหลนะครับ นี่นะครับ ข้าม ข้ามไปฝั่งลาวได้เลย นะครับ เห็นรถไหม เห็นรถไหมนะ รถอยู่ฝั่งลาวอ่ะ นี่นะครับแห้งเลยโห สุดยอดมาก กว่าจะเดินไปถึง วันนี้พามาชมบรรยากาศนะครับ ริมโขง ตอนนี้เราอยู่กลาง กลางกลางแม่น้ำโขงแล้วนะครับ แต่เนี่ยครับดูเลยครับไม่มีน้ำเลยครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปถึงจุดน้ำไหลนะครับ โอ้ถ้าเดินข้ามไป ฝั่งลาวได้เหมือนเดิมเลยนะเนี่ย ทุกคนดู ทุกคนครับนี่ครับจากข้างบนที่เราลงมานะครับ ตอนนี้เราอยู่กลางลำแม่น้ำโขงแล้วนะครับ เราจะเดินไปเรื่อยๆลองดูว่าเราจะถึงฝั่งลาวไหม โอ้ ก้อนหิน ก้อนใหญ่มากเลย มีเชือก โอ้ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว ใกล้แล้วได้ยินเสียงน้ำแล้วครับ ไปกันเลยครับ มากันเลยครับแห้งกันหมดแล้วครับเนี่ย น้ำแห้งหมดแล้วครับก้อนหินใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับเป็นก้อนหินที่ ตอนหน้าน้ำนี่คือ อยู่ในน้ำเลยนะครับแบบจมอยู่ในน้ำโขงโหหินแต่ละก้อนสุดยอดมากเป็นสีดำ ถึงน้ำแล้วครับ ถึงแล้วทุกคน มา โอ้ไป ไปได้นะเนี่ยไปลาวได้นะเนี่ย เราจะโดนสอยไหมเนี่ย ข้ามไปแบบผิดกฎหมายอ่ะ <laughs> ทุกคนนี่ครับ อ๋อมันมีมันมีน้ำ มีน้ำกั้นไว้อยู่ประมาณ ประมาณสามห้าสิบเมตรอ่ะ เนี่ยครับ เนี่ยหิน หินตรงนี้คือข้ามหินตรงเกาะกลางนี้ไปคือฝั่งลาวเลย เนี่ยครับน้ำมีแค่นี้ ตอนนี้เราอยู่กลางลำน้ำโขงนะครับ โอ้ สุดยอดมากเลย โอ้ทุกคนเป็นไงครับ เหมือนเดิมนะครับน้ำโขงไม่เยอะนะครับแต่วิ่งวนทวนลมเสียงแรงมากเลยนะครับ นี่นะครับบรรยากาศบนภูเลยนะครับเนี่ย นี่ฝั่งเรานะครับ หาดคัมภีร์นะครับบ้านหาดคัมภีร์อำเภอปากชมจังหวัดเลยนะครับ นะครับ กำลังทำเป็นจุดชมวิวนะครับแก่งจันทร์นะครับ ก็ โอเคนะครับถ้าใครผ่านมานะครับ ก็แวะชมได้นะครับหาดคัมภีร์นะครับ เป็นจุดชมวิวใหม่นะครับที่กำลังจะสร้างนะครับแก่งจันทร์นะครับก็สำหรับใครมาเชียงคานนะครับ ก็แวะแวะมาถ่ายรูป สวยๆ ได้เลยนะครับ ก็ โอเคนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ลาไปกับบรรยากาศนี่เลยนะครับ สวัสดีครับ